ฟังด่วนเงินหมื่นเฟส3คลังเตรียมพิจารณาแจกเงินคนอายุ 16-20 ปีก่อน กลุ่มอื่นได้เมื่อไหร่เช็คด่วน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตติดตามข่าวสารเงินดิจิตัลกันต่อนะคะสำหรับโครงการเงินดิจิตัลเฟส3การแจกเงิน 10,000 ให้กับคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ก็ใกล้ที่จะได้เงินกันแล้วนะคะ ทางรัฐบาลเองก็ได้แจ้งว่าสำหรับการโอนเงินนั้นจะโอนประมาณไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทในเฟส 3 นั้น เรียกได้ว่ามีเงื่อนไขต่างๆอยู่มาก ไม่ใช่ว่าจะได้เงินกันทุกคน และข่าวล่าสุดเองทางคลังก็ได้บอกว่าอาจจะมีการพิจารณาการแจกเงินในเฟส 3 ใหม่ มีการปรับเงื่อนไขอีกครั้ง โดยการแจกเงินอาจจะแจกให้กลุ่มเด็กก่อน ก็คืออายุ 16-20 ปี กลุ่มนี้อาจจะได้เงินไปใช้ก่อน ส่วนกลุ่มอื่น หรือกลุ่มที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่อาจจะได้เงินทีหลัง และจะมีการปรับเงื่อนไขในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วม อาจจะมีการแลกเงินสดได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย เมื่อได้เงินดิจิตัลมาอาจจะแลกเงินสดได้เลย ไม่ต้องไปใช้ต่ออีก2ทอด ก็เหมือนคนละครึ่งนะคะ ได้เงินมาอีกวันก็ได้เงินเลย และในส่วนของคนใช้งานอาจจะมีการพิจารณาในส่วนของการกำหนดพื้นที่การใช้จ่าย ก็มีลุ้นที่จะเปลี่ยนตรงนี้เหมือนกัน อาจจะเพิ่มพื้นที่ในการใช้จ่ายให้มากกว่าเขตอำเภอก็เป็นได้ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ เงินดิจิตัล 10,000 บาทเฟส 3 คลังเตรียมพิจารณา แจกเงินให้กับคนอายุ 16-20 ปีก่อนเป็นกลุ่มแรก พร้อมเผยช่วงที่จะแจกเงิน และผู้ใหญ่จะได้เงินเมื่อไหร่เช็คกันได้เลยนะคะ ก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน 10,000 บาท หรือโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 ซึ่งเป็นการแจกเงินให้กลุ่มที่มีอายุ 16-59 ปี ที่ไม่ติดเงื่อนไขการครอบครองทรัพย์สิน และมีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนด ประมาณ 15 ล้านคน คาดว่าจะใช้เม็ดเงินงบประมาณ 1.5 แสนล้านบาท รัฐบาลจะเริ่มแจกในช่วงปลายไตรมาส 2 ปี 2568 หรืออย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ในระหว่างนี้กระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือ DGA เตรียมทดสอบระบบ Payment เชื่อมกับระบบของธนาคารพาณิชย์ คาดว่าจะเริ่มทดสอบระบบทั้งเดือนมีนาคม แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 สำหรับกลุ่มอายุ 16-59 ปี ขณะนี้คณะอนุกรรมการอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่าง เพื่อให้การใช้จ่ายสะดวก รวมทั้งในส่วนของการนำวงเงินจากดิจิตอลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ก็หารือที่จะปลดล็อกให้ร้านค้าที่ไม่อยู่ในระบบภาษี สามารถถอนเงินออกได้ ก็เป็นการจูงใจให้ร้านค้ารายย่อย ได้รับประโยชน์จากการกระตุ้นเศรษฐกิจในรอบนี้ด้วย อย่างไรก็ดีเนื่องจากระบบ Payment ที่พัฒนาขึ้นมาเป็นระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดปัญหาระบบล่ม กรณีมีคนจำนวนมากเข้าไปใช้งาน คณะอนุกรรมการจึงมีการหารือว่าการแจกเงินดิจิตอลเฟส 3 กลุ่มอายุ 16-59 ปี ซึ่งมีอยู่กว่า 15 ล้านคน ใช้งบประมาณ 1.5 แสนล้านบาท การแจกเงินจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆ โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินเป็นอายุ 16-20 ปี แล้วถามว่าแจกเงินให้เด็กไปแล้วและในส่วนของผู้ใหญ่จะได้เมื่อไหร่ ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงอีก 2-3 เดือนต่อจากนั้นไป หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมก็ได้ เปิดไทม์ไลน์จ่าย 10,000 บาทเฟส 3 นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ระบุว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟส 3 จะเหลืออีกประมาณ 15 ล้านคน กลุ่มอายุ 16-59 ปี ที่ไม่ติดเงื่อนไขทรัพย์สินและรายได้ตามเกณฑ์ รัฐบาลยืนยันว่าเตรียมการไว้แล้วโดยยืนยันคำเดิมคือแจกในไตรมาสที่ 2 ปี 2568 คือในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนี้แน่นอน ขณะที่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็ยังเดินหน้าต่อเปิดลงทะเบียนแน่นอน และกำลังหาวิธีอยู่ยืนยันว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนและจะปรับเงื่อนไขให้ใช้จ่ายง่ายขึ้น นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลัง เปิดเผยว่าคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ อยู่ระหว่างพิจารณาผ่อนปรน ให้ร้านค้าและประชาชน สามารถใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้น เช่นในมิติของร้านค้าจะผ่อนปรนให้นำวงเงินจากดิจิทัลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น จากเดิมที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่ 2 เป็นต้นไป และร้านค้าที่ถอนเงินสดได้ จะต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ขณะที่ด้านประชาชนนั้นจะปรับเงื่อนไขให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้จ่ายเป็นเงินสดได้ ยืนยันว่ารูปแบบการใช้จ่ายยังจะเป็นใช้ในระบบดิจิตอลวอลเล็ต ขณะที่เรื่องเงื่อนไขการจำกัดใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านเท่านั้น รอดูข้อสรุปจากคณะกรรมการ แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม สุดท้ายนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยังไงติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณค่ะ